อยากดูมี taste ดีรสนิยมดีและไม่ชอบซ้ำกับใคร เป็นตัวเองและอยากมีความสุขใช้ชีวิตได้เต็มที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วจะบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เวลาฉีดแล้ว แต่ไม่รู้นะ ทุกคนต้องไปลองเองฉีดไปเที่ยวเนี่ยจะมีแต่คนมาดมซอกคอเราแล้วบอกว่าพี่ทรายฉีดน้ำหอมอะไรมากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เตะจมูกคนได้ง่าย ด้วยพื้นกลิ่นของเขาเนี่ยเปิดมาด้วยกลิ่นของ leather กลิ่นหนัง กลิ่น wood กลิ่นไม้ๆนะคะ ซึ่งปกติเวลาที่เราเดินท้องตลาด เราก็จะได้กลิ่นอยู่แล้วกลิ่น floral กลิ่น jasmine กลิ่นกุหลาบกลิ่นลิลลี่ไอริส peony อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเขาแตกต่างเป็นน้ำหอมที่ไม่มีเพศ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นขายดีของมาดามฟินมา 12 ปีแล้ว 2 กลิ่นนี้ถ้าฉีดคู่กัน matching กันได้ดีมาก แนะนำเลยฉีด Sensuous เสร็จปุ๊บนะคะ ฉีด Fin in Black ตามแบบนี้นะคะ 2 กลิ่นรับประกันฉีดแล้วไม่ต้องมีคำถามใดๆกับตัวเองเลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ฉีด Sensuous ฉีด Fin in Black นะคะ คุณจะบอกตัวเองได้เลยว่าฉันนี่แหละเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่สุด 2 ขวดวันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากจะมีขายเฉพาะในเพจเท่านั้นนะคะ ไปเช็คได้เลยที่อื่น 1,490 นะคะ วันนี้ใครเห็นในเพจใน Facebook เนาะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ พิมพ์รหัสได้เลยมด1ค่ะ